ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ 6 ดวงวิญญาณพล่านเพ้อ รำพึง ความเก่าเนาเคล้าคลึงครั่งไคล้ คงครวญคร่ำคำนึง คิดครุ่น จนป่วยจิตพิษไข้ คร่าเค้นครวญคราง ความรักทำให้เราต้องร้าวราน ทรมานกมลหมองหม่นหมาง ได้ทำอันผ่องแผ้วเป็นแนวทาง แต่ใจยังไม่ว่างจะวางรัก แม้แปลงเพศถือพรหมจารี แต่ใจนี้นี่ยังฝังสลัก ศรกามทรงซึ่งอานุภาพนัก สุดจะหักใจห้ามจึงลามทุกข์ รำพึงถึงสถานลานอโศก ครานั้นโลกวาวามด้วยความสุข ฉันเอนอิงพิงอกเธอกกซุก เราพ่านพรุกพิศวาสอันหยาดเยิ้ม ยามเธอพรากจากไปอยู่ไกลห่าง อย่าได้จางจากรักแต่แรกเริ่ม จงกำซาบอาบเอิบฝันเคลิบเคลิ้ม ถึงที่เดิมณลานอโศกนี้ จงรำลึกตรึกในหัวใจมั่น เถิดว่าฉันขวัญจิตวาสิฏฐี ถามอโศกทุกครายามราตรี ถึงคนดีโฉมงามกามนิต ยามแลลงเบื้องล่างตามทางหลั่น เห็นสวรรค์คงคาตรึงตราติด แลเบื้องนภากว้างพราวพร่างพิศ ฟ้าลิขิตแถบทางช้างเผือกไว้ นั่นเป็นอนุสาวรีย์รัก ซึ้งสลักรักส่งอสงไขย แม้ชาตินี้รักพาดถึงขาดใจ เราจะไปพบกันที่นั่นนะ วาสิฏฐีเพ้อครวญกำสวนเศร้า ถึงหนุ่มเน่ากามนิตทุกขณะ รักก่อทุกข์ในทุกสภาวะ สมคำองค์พุทธศาสดา โอ้ที่ใดเป็นที่ที่มีรัก ทุกข์อันหนักแน่นตามไถ่ถามหา วาสิฏฐีเธอทุกขเวทนา ด้วยโรคาแห่งรักแล้วจริงๆ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไร้สุขเกิดกรรม โอ้จริงเหมือนคำพระศาสดา